สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีนานาสวัสดีพี่ๆทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาเจอกับโอสายลุยเหมือนเดิมครับผมนี่ครับ กำลังเก็บเกี่ยวนาข้าวนะครับผมกำลังได้ผลผลิตนะครับ ปีนี้นา น้ำเยอะครับนี่เต็มนาเลย นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น บ่อด้านหลังครับผมติดกับนา วิธีแบบบ้านๆนะครับ ก็เกี่ยวข้าวปล่อยน้ำใส่บ่อนะครับผม แล้วก็จะมีปลูกผักครับนี่ นี่ครับจะเป็นผัก ปลูกกินเองนะครับผมไม่ต้องไปซื้อเขา แล้วก็นี่ครับในบ่อก็หาปลาหาอะไรมาปล่อยไว้นะครับไว้กินเอง นี่ครับผม ก็มาดูรถเกี่ยวด้วยนะครับ นี่ นี่ครับ หมาดๆครับวันนี้แดดไม่ดีครับผม ไม่มีแดดเลยอากาศโอเคเลยวันนี้ ก็เดี๋ยวมารับชมกันเลยครับผม ตามมาเลยครับ นี่ครับ ช่วงเก็บเกี่ยว ผลผลิตข้าวนะครับเกี่ยวคาน้ำนะครับ นี่ครับ ไปแล้วนู่นครับข้ามคนาไปแล้ว เกี่ยวเสร็จ นี่ครับบ่อ อืม อืม นี่ครับปีนี้น้ำเยอะ นี่ครับ ปีนี้น้ำเยอะ นู่นครับ นี่นะครับวิถีชาวบ้านกำลังช่วงเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ นี่ ช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนะครับ เกี่ยวคานาครับช่วงนี้ นี่ครับโอ้โหฝูงนกก็เยอะครับ นี่ครับนี่นะครับ เกี่ยวเรียบร้อยครับข้าว นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ นาที่บ้านนะครับ นี่ครับบ่อ บ่อติดนานะครับนี่ ก็ นี่ครับ นี่จะเป็นบ่อบ่อที่บ้านนะครับนี่ นี่ครับ ปีนี้น้ำเยอะครับ นี่ น้ำเยอะครับ นี่ นี่ครับ แล้วก็จะปลูกผักริมบ่อนะครับ นี่ อันนี้จะปลูกผักรวมนะครับผักหอมผักชี ผักคะน้านะครับนี่ ปลูกริมฝั่งบ่อนะครับ ก็เอาน้ำในบ่อนี่แหละครับมาลด เอาแบบพอเพียงครับ นี่ครับ ไม่ต้องซื้อเขาครับก็ปลูกไว้ครับผม นี่ แล้วก็นี่ครับกระท่อมกระท่อมปลายนาครับ ก็จะประมาณนี้ครับกระท่อมปลายนานี่ นี่ครับกระท่อมปลายนาก็จะ ตัวดักกุ้งครับกุ้งก็ไม่ต้องดักไกลครับนี่ก็ดักใน บ่อตัวเองนี่แหละครับนี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับ ก็ดักในนี้เลย นี่ครับ ปลาน่าจะเยอะอยู่ นี่ครับ นี่ครับผม ก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศรอบๆกันครับ นี่ครับ ก็ ประมาณนี้ครับผม นี่ นี่ครับเพิ่งเกี่ยวเสร็จสดๆเลยครับผม รถเกี่ยวเกี่ยวครับเกี่ยวคาน้ำเลยครับนี่ ก็สดๆเลยครับผม นี่ครับผมก็กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับนะกำลังได้เกี่ยวข้าวกันครับ ช่วงนี้น้ำปีนี้มาดีครับเต็มบ่อเต็มสระครับนี่ ก็จะมีปลาเลี้ยงไว้อย่างนี้ครับ หาไม่ได้ก็ปล่อยครับนี่นะครับผลผลิตที่เกี่ยว นี่ครับ นี่ ผลผลิตที่เกี่ยวนะครับนี่ครับ นี่ครับยังเปียกๆนะครับ นี่มาตากนะครับเดี๋ยวพายุก็จะมานะครับข้าวก็ยังไม่นี่เลยครับนี่เพิ่งจะกำลังเปียกๆครับนี่ นี่ครับดูเม็ดข้าว นี่ครับ ยังเปียกอยู่เลยครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวตากอีกหลายแดดครับเพราะช่วงนี้ไม่มีแดดนะครับ นี่ นี่ครับมีกระท่อมปลายนาด้วยครับนี่ นี่ครับตัวดักกุ้งก็มีครับผมไม่ดักไปไหนแล้วครับดักอยู่ในบ่อนี่นะครับ นี่ครับผมกระท่อมปลายนา ก็อยู่ในบ่อเลยครับ นี่ สุดๆครับผม นี่ครับ นี่เป็นบ่อที่บ้านเองครับ นี่ครับสุดยอด นี่ครับ แดดออกก็นอนอยู่ในกระท่อมนี่นะครับ นี่ แดดออกเราก็นอนอยู่ในนี้มีเปครับ กันแดดกันฝนได้ครับ นี่ นะครับเพิ่งเกี่ยวเสร็จ นี่นะครับ นี่ รอบๆนานะครับผม บ่อนี่จะอยู่กลางนาเลยครับ สุดยอดครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องโอสายลุยนะครับแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมที่จะ มีกำลังใจในการทำคลิปในครั้งหน้าๆต่อไปนะครับฝากกดถูกใจฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม